สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกห้า เนาะ ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด นะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เราตัวที่เราติ๊กไว้ก็ได้นะ ถ้ามัน ว่ามันหลายตัว เจ็ด ก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เราเน้นตัวเด่นนะคะ ตัวรองก็คือ ศูนย์ กับ สาม นะคะ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า เนาะ ก็เอาตัวที่เราขีดขีดไว้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนอะ เมื่อคืนดาวโจนส์ของเราของเราตัวเด่นตัวรองเข้าสามตัวตรงๆเลยเด้อ ทั้งตัวรูดของเราก็ให้เข้า ของ วี ไอ พี เราก็เข้าเจ็ดสามอย่างเมื่อคืนนี้เนาะ สามตัวก็เจ็ดสี่เก้า หกสี่เก้า สามสี่ศูนย์ แปดสามศูนย์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด สามหกศูนย์ แปดศูนย์ห้า หกเจ็ดหนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ หรือเอาหัวมันซื้อเอาก็ได้เนอะ สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์สาม ศูนย์สามสี่ สี่สามศูนย์ นี่เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีกันแล้วกันเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่อง วุ้นเส้นพารวยนะคะ ถ้าไม่งั้นเพื่อนๆก็ซื้อเอาหัวมันหน่อยเนาะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามสามศูนย์ แบบนี้ก็ได้เนาะ ง่ายด้วย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงเฮงปังปังเด้อ เลขสี่ตัวนี่จับพันเอา เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ เมื่อคืนดาวโจนส์ของเราเนาะ ใครโชคดีก็ อันนี้ไปเนาะ บางทีมันก็เข้าบางทีมันก็หลุดเนาะ สำหรับคืนนี้ก็ขอให้เข้าสามตัวตรงๆเนอะ สองตัวบนล่างนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ